ฮัลโหลมาร์ค ร้านยางที่เราไปเปลี่ยนวันศุกร์อยู่ตรงไหนวะ
เร็ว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 
ฮะ บอกเร็วๆลูกพี่กูจะเปลี่ยนยางไม่ได้นะหน้าสนามแปดสิบพรรษาชื่อร้านอะไรวะเฮ้ยบอกเร็วๆนี่ลูกพี่บอกช้าวะ
เร็ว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 
ร้านอะไรนะ SGK Racing Wheel มีเบอร์เปล่ามีเบอร์เปล่าเร็วๆจะเปลี่ยนยางลูกพี่
SGK นี่หว่าเออกูจำได้แล้วเสียอุเสียอุนี่หว่าใช่ไหม
เอ อ อ่ามีเบอร์ไหมลูกพี่มีเบอร์ไหม
เบอร์อะไรวะไม่รู้ฮะถามไหมถามนักเลย
อ่า เบอร์นะศูนย์หกห้า
เร็วเร็ว
ศูนย์หกห้าอยู
ศูนย์ห่กห้าเออเอา
อะไรต่อเก้าเก้าสี่หนึ่งหกหกหกอ่า อ่า
ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ SGK Racing Wheel นะครับตอนนี้นะครับมีบริการดูแลตรวจเช็ครถฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามสิบรายการก่อนเดินทางช่วงปีใหม่ไทยนี้นะครับช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ตามมาจากคลิปนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนยางนะครับโปรโมชั่นขอบสิบห้าเริ่มต้นแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทมีโปรโมชั่นครบทุกไซส์นะครับใครที่อยากเปลี่ยนยางหรืออยากจะเอารถเข้ามาลองตรวจเช็คก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทุกเส้นทางนะครับสงกรานต์นี้เมาไม่ขับนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจาก SGK Racing Wheel ครับสวัสดีครับ
ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่